คือจากไปบ่บอกบ่กล่าวข้อยแท้ และอีกอย่าง ยังบ่ทันไปรับปริญญาเลยเด้
บ่เป็นหยัง บ่จากมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า มันบ่มีหยังมาการันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นพ่อสิยังมีชีวิตอยู่บ่ มีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับสิ่งที่เจ้าเลือก มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่เด้อ มา มา
ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัว